ดอกกุหลาบนับเป็นหนึ่งในดอกไม้ยอดนิยมที่หลายคนมักจะปลูกเอาไว้ภายในบ้านด้วยกลิ่นอันหอมกรุ่นและเสน่ห์ความงามของสีสันที่ให้อารมณ์แตกต่างกันออกไป จึงทำให้ต้นกุหลาบกลายเป็นไม้ดอกไม้ประดับที่หลายคนหมายปองซึ่งไม่ใช่เฉพาะแต่ในเมืองไทยเท่านั้นแต่ดอกไม้ชนิดนี้ยังเป็นที่นิยมในต่างประเทศด้วย วันนี้ทีมข่าวสิ่งแวดล้อมขอนำชมพื้นที่ภายใน เอ็ม ซี ซี Hall เดอะมอลล์งามวงวานที่ได้รับการเนรมิตให้กลายเป็นสวนสไตล์อังกฤษแวดล้อมไปด้วยหมู่มวลพฤกษาที่หาชมได้ยากนานาพันธุ์ที่นำมาจัดแสดงภายใต้ชื่องาน เดอะมอลล์มหัศจรรย์แห่งพันไม้ครั้งที่สาม ที่ดอกไม้ยอดนิยมอย่างกุหลาบก็เป็นหนึ่งในดอกไม้ที่ได้รับการคัดเลือกให้เข้ารอบมาอวดโฉมความงดงามภายในงานนี้ด้วย แถมยังกลายมาเป็นดาวเด่นของงานเมื่อมีการรวบรวมกุหลาบหลากสีสันที่หาชมได้ยากมากถึง สิบห้า สายพันธุ์มาให้ประชาชนได้เชยชม อย่างดอกนี้มีชื่อว่าดาซี่บัสเซลกุหลาบแดงที่ผสมพันธุ์ยากที่สุดสีของดอกกุหลาบจะเต็มไปด้วยสีแดงเข้มแต่พอนานๆไปสีจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีม่วงเป็นพันธุ์ดอกกุหลาบที่ให้กลิ่นหอมหวานเหมือนกลิ่นของฟรุตตี้ พันธุ์ต่อไปคาร์ดิ้งมิลเป็นสายพันธุ์กุหลาบที่มีความโดดเด่นที่กลีบดอกเพราะมีการผสมผสานระหว่างเฉดสีชมพูและสีเหลืองโดยช่วงเวลาเบ่งบานระยะแรกสีของดอกด้านในจะเป็นสีชมพูแล้วค่อยๆไล่เฉดสีอ่อนลงเรื่อยๆจนเป็นสีเหลืองอ่อน จนเมื่อดอกเต็มที่ตรงกลางของดอกก็จะเต็มไปด้วยกลีบดอกสีชมพูถัดมาจะมีกลีบดอกสีเหลืองและมีลักษณะคล้ายแหวนหลวมๆล้อมรอบ ส่วนดอกนี้กุหลาบสายพันธุ์แอมบริดโรสเป็นสายพันธุ์ที่เหมาะสำหรับการปลูกในเมืองร้อน กุหลาบสายพันธุ์นี้จะมีกลีบที่ซ้อนกันอยู่มากถึง แปดสิบ กลีบออกดอกสม่ำเสมอและบ่อยครั้งลำต้นมีลักษณะเป็นพุ่มเตี้ยช่วงแรกของการออกดอกจะมีสีเป็นสีชมพูแอปริคอต หลังจากนั้นจึงจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีชมพูเมื่อบานเต็มที่ค่ะ คุณผู้ชมคะและนี่ค่ะถือเป็นไฮไลท์ของงานมหัศจรรย์แห่งพันไม้ในปีนี้นะคะนั่นก็คือเจ้ากุหลาบสายพันธุ์ลาฟรองซ์ค่ะซึ่งเป็นสายพันธุ์เดียวจากฝรั่งเศสนะคะที่มีการนำมาจัดแสดงภายในงานนี้เจ้าลาฟรองซ์มีชื่อเป็นภาษาไทยด้วยนะคะว่าเดือนฉายซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าทรงนำมาปลูกเป็นครั้งแรกในประเทศไทยค่ะ เพิ่มเติมค่ะกุหลาบพันธุ์ลาฟรองซ์เป็นกุหลาบสายพันธุ์เก่าที่นำมาผสมกับสายพันธุ์ใหม่ทำให้ได้ทรงดอกที่ใหญ่ขึ้นมีกลีบเป็นสีชมพูอ่อน ในหนึ่งดอกประกอบไปด้วยกลีบดอกมากถึงหกสิบกลีบเป็นกุหลาบที่มีกลิ่นหอมแรงและเป็นสายพันธุ์ที่เพาะพันธุ์ได้ค่อนข้างยากค่ะ ผู้ที่มีความหลงไหลในเสน่ห์ความสวยและความหอมของดอกกุหลาบไปเที่ยวชมกันได้จนถึงวันที่หกกันยายนนี้ที่ เอ็ม ซี ซี Hall ชั้นสี่ เดอะมอลล์งามวงวาน ชานนท์เบญจวรรณถ่ายภาพธนัชพักเมืองชูข่าวสิ่งแวดล้อม Spring News รายงาน